สวัสดีครับวันนี้ไข่แม่งามมาดูน้ำ ฝนไหลหลากครับที่ฝายน้ำล้นตำบลหนองแม่งามครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถือว่าน้ำมาเยอะมากครับ ฝน สองวันสองคืน ยังไม่หยุดเลยครับยังโปรยมาเรื่อยๆครับ ยอมกดอากาศต่ำครับถือว่าฝนตกมาเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนเลยครับ น้ำไหลหลากมาจากลำห้วยสูบ นี่ครับ น้ำ แต่ว่าไม่ทะลักเข้าท่วมนาข้าวครับ ไหลแต่ในลำห้วยถือว่า แรงมากครับ นี่ครับเอาเอาสงสัยเอา ตาแกเอาไซไปดัก ไปหาปลาแล้วครับ อันนี้น้ำตรงสะพานข้ามลำห้วยครับเป็นฝายน้ำล้น ถือว่า ไหลแรงมากครับหนักถือว่าฝนก็ตก แรงทั้งคืนเลยครับ คงจะตกทั่วจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับภาคอีสานก็คงตกหลายจังหวัดครับ อันนี้ที่ตำบลหนองแม่งามครับน้ำลำห้วยไหลแรงมากครับ น้ำค่อนข้างจะขุ่นครับน้ำไม่ใสครับเป็นน้ำที่ หลากลงมาจากที่ไร่สวน ด้านบนครับด้านที่เป็นที่ไร่ ชะล้างหน้าดินลงมาครับน้ำเลยขาว โพลนแล้วครับยังขาวโพลงแล้วครับ เดี๋ยวรอสนุนกันครับ รอเศษไม้กำลังลอยมาตามกระแสน้ำครับ ฮะ มาถ่าย ได้ชู ไหลแรงไหมทางนา ดีนะมันไม่ค่อยท่วมหน้าข่าวเนาะ อืม แต่มันลำห้วยมันกั้นด้วยนะ
เพราะว่าพังพัง
นี่ พัง ฟังคลองทางนั้นแค่นานะโอ้
มาแล้ว
เศษถนนผักบุ้งมาแล้วครับ ก็ถือว่าแรงเนาะน้ำ มาแรง ได้ปลาไหม <laughs> น้ำมันแรงเกิน นี่ครับสนุนผักบุ้งมาแล้วครับ มาตามกระแสน้ำเลยครับ โอ้ มาแล้วครับเศษผักบุ้ง ลง โอ้ ลงได้สวยงามมากครับ นี่ครับ มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเก็บภาพ ฝายน้ำล้นเหมือนกันครับนี่ สำหรับวันนี้ผมไขไม่งามโดยไขราศีประโคนก็ขอจบ คลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับให้ดู น้ำไหลหลาก ถือว่านาข้าวไม่เสียหายครับที่ตำบลหนองไม้งามเพราะว่าข้าวมันสูงแล้วก็เป็นที่ สูงไม่ค่อยเป็นที่ลุ่มครับ ผมไขราศีประโคนก็ขอสวัสดีครับ